เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด แชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทของ WBO ออกอาการไม่ปลื้มกับอนาคตของเขา โดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ถ้าผมไม่ได้ชกกับผู้ชนะระหว่างสเปนจูเนียร์กับอูกัส ผมอยากจะชกกับผู้ชนะของ fight เจอเมลชาโลกับคาสตาโน และผมมั่นใจว่าผมสามารถก้าวไปสู่การเป็นแชมป์โลกแบบไร้ข้อกังขาในพิกัดรุ่น 154 ปอนด์ได้เช่นกัน สำหรับเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด ซึ่งเป็นแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทของ WBO และเป็นหนึ่งในนักมวยที่เก่งที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์ในปัจจุบัน ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Behind the Glove สำหรับ fight ล้มแชมป์ 4 สถาบัน ระหว่างเจอเมลชาโล แชมป์ WBA WBC IBF กับทางไบอัน คาสตาโน แชมป์โลก WBO รุ่นซูเปอร์เวลเทอร์เวท 154 ปอนด์ เดิมทีมีกำหนดการชกในวันที่ 19 มีนาคม 2565 แต่ล่าสุดเหมือนจะถูกเลื่อน เนื่องจากอาการบาดเจ็บของทางคาสตาโน ขณะที่สเปนจูเนียร์แชมป์โลก WBC IBF มีกำหนดการขึ้นชกล้มแชมป์รุ่นเวลเทอร์เวทกับซุปเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นเวลเทอร์เวทยอเดนิส อูกัส ในวันที่ 16 เมษายนนี้นั่นเอง